สวัสดีค่ะ พบกับMIYAKI Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันวันนี้ว่ามีจะพาเราไปที่ไหนกันเอ่ย
ข้างนอก
ด้านหลังไหม
เขียว
วันนี้เราลองมาดูว่า inspiration ในการเปิดร้านกาแฟชิคๆแถวบ้านนอกจะเป็นยังไง
น้ำเดือด
แต่วันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้มิมาสั่ง
หอม
พิซซ่า พิซซ่าเตาถ่าน ฮาวายเอียนนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆร้านกัน ตรงนี้ชื่อว่าร้าน นัวเด้อลา นะคะ พิกัดอยู่ที่ หมู่บ้าน มะฟักนะคะ ห่างจากตัวเมืองอำเภอราศีสไลยประมาณ 8-10 กิโล คือบรรยากาศร้านของพี่เขาจะแบบค่อนข้าง เป็นสไตล์ที่แบบ ใครอยากได้บรรยากาศแบบนอกเมือง ชิลๆบรรยากาศแบบคูลๆตามแบบบ้านๆคือที่นี่ตอบโจทย์มาก ค่ะ ขออนุญาตพี่
พี่แตง
แตน
ค่ะ
เปิดมาได้นานหรือยังคะ
เปิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม
ค่ะที่มาของชื่อร้านยังไงคะเผื่อมีใครอยากมีแรงบันดาลใจ
ชื่อร้านเหรอคะ
ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นภาษาเรียกหมายถึงจริงๆคำว่านัวเนี่ยเป็นการสื่อถึงความอร่อยแบบอีสาน ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็มาทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนิดนึง
ค่ะแล้ว ได้ยินว่าแต่ก่อนพี่ทำงานอยู่ที่
ชลบุรีค่ะใช่ค่ะ
ชลบุรีแล้ว ได้แนวคิดยังไงคะถึงกลับมาทำแบบร้านกาแฟแบบสไตล์นี้ที่บ้านนอกเราเลย
คือจริงๆ ค่ะจริงๆอ่ะเป็นความตั้งใจตั้งแต่เขาเรียกว่าคือเหมือนชีวิตเราพอเริ่มทำงานไปสักระยะหนึ่งเราก็มีความฝันไปอีกว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาที่บ้านแล้วก็คิดคือเวลาเราขับรถผ่านมาเราก็จะเห็นวิถีชาวบ้านซึ่งเขามีเตาฟืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ทำถ่าน
ค่ะ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าอันนี้มันจะต้องไปทำพิซซ่าที่พี่ถนัดได้แน่นอนเลย
อื
พี่เลยคิดว่าวันหนึ่งอ่ะพี่เป็นไปได้ถ้าพี่มีโอกาสแล้วเหมาะ
ม ค่ะ
เวลาที่เหมาะอ่ะเหมาะสมแล้วพี่จะกลับมาทำพิซซ่าเตาดินที่บ้านค่ะวันนี้พี่ก็ได้กลับมาแล้ว
ค่ะเยี่ยมเลยก็ ค่ะขอบคุณพี่แตนนะคะนี่พี่แตนเจ้าของร้าน
ค่ะขอบคุณค่
คือพี่แตนน่ารักมากนะคะ แล้วก็เผื่อใครนะคะอยากมี แนวคิดหรือมีความฝันนะคะพี่แตนอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการแบบเป็นแรงบันดาลใจ ที่เราจะได้ทำตามความฝันของเรานะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านที่ ยอมรับว่า อยู่ในชนบทมากๆ แล้วแบบ มีพิซซ่ามีอะไรให้แบบเด็กตามชนบทของเราอะค่ะได้กินพิซซ่า นี่พิซซ่าของมิ ว้าว คือหอมมากดีมาก ว้าว เราจะได้กินพิซซ่าเตาถ่านกัน เพราะว่านี่มาครั้งที่2นะคะ แต่วันนี้เป็นครั้งแรกแบบที่เราจะได้ชิมพิซซ่าเตาถ่าน ที่มาของพิซซ่าเตาถ่านก็รู้แล้วนะคะ จากพี่เจ้าของร้าน เดี๋ยวเราจะได้มาชิมกัน กาแฟที่นี่คือรสชาติดีมากนะคะ หอมกาแฟ แล้วก็ได้เสพบรรยากาศธรรมชาติของเรา เนาะ แล้วก็อย่างที่โต๊ะเป็นแบบ
ตอนนี้คุณแม่เขาก็นวดแป้งอยู่อะค่ะ
บรรยากาศ คุณแม่นวดแป้ง
มาดูได้
ไปดูคุณแม่นวดแป้งพิซซ่ากันนะคะ
แต่ว่า ทำให้สวยงามหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เราต้องการความเรียวเนาะ
ค่ะ
จะได้
คุณแม่นวดแป้งอยู่แต่ก็ดูมุมหน่อยนะคะ
ค่ะ
มุมอาจจะดูแบบไอ้นี่นิดนึงค่ะมุมกล้องเอา
เดี๋ยวมาดูคุณแม่นวดแป้งกันเลยนะคะ คุณยายก็แข็งแรงมาก คุณแม่แข็งแรงมาก <laughs> ต้องใช้แรง
ค่ะ ค่ะ
คือแบบถ้าได้เห็นแป้ง เมื่อกี้เราเห็นแป้งพิซซ่าแบบ ที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนาะ น่าทานมาก แต่ตอนนี้มาดูกรรมวิธีกว่าจะได้แป้งพิซซ่า ไม่ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นแบบโฮมเมดจริงๆเนาะพี่แตนค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ คุณแม่ก็ยังแข็งแรงมาก แล้วก็ เนี่ยเราจะได้เห็นวิธี กว่าจะได้พิซซ่า1ถาดไม่แปลกเลยว่าถ้าจะมาทานพิซซ่าที่นี่นะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้ว <laughs> คือโทรมาจองนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าพี่แตนทำแบบ
วันต่อวันนะคะใช่แป้ง
วันต่อวันแล้วก็มีจำนวนจำกัดคือใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็จริงๆที่คุณน้องมาก็หมดไปแล้ว
อ๋อค่ะ หมดไปแล้วใช่ไหมโอ้วันนี้ที่จริงกลับมาไม่ทันนะคะขอสั่งได้สองถาดสุดท้ายเลยค่ะ
ใช่ค่ะที่สั่งนี่คือ คนสุดท้ายเลยนะคะเนี่ย <laughs> ใช่ค่ะสองถาดสุดท้ายจริง
วันนี้มีมา2ถาดสุดท้ายแบบพี่น่ารักมากคือทำให้ ค่ะ แต่ปกติคือจะทำวันต่อวัน แล้วก็ปกติแล้วคือแหละอย่างที่บอกนะคะว่า สไตล์การทำพิซซ่าหรือว่า พี่แตนเจ้าของร้านอะค่ะลงทุนมาเปิดร้านพิซซ่าร้านกาแฟที่บ้านตัวเองนี่คือบอกเลยว่ามันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวอำเภอเมืองนะคะ มันเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเลย แล้วห่างไกลตัวเมืองแบบ 50-60 กิโล แล้วแบบพี่เขาเคยอยู่เมืองใหญ่มาเนี่ยแล้วมาเปิดร้านพิซซ่าให้เด็กแบบ หรือว่าให้คนตามบ้านเราที่แบบไม่ค่อยมีโอกาสเข้าไปเมืองได้เห็นได้สัมผัสการทานพิซซ่าที่เป็นแบบพิซซ่าโฮมเมดหรือว่าเป็นพิซซ่าที่ไม่ใช่แบบพิซซ่ากล่องอะค่ะ เป็นพิซซ่าทำสดๆเนาะแล้วก็มีหน้าให้เลือก คือเป็นอะไรที่แบบ ถ้ามองว่า จะขายได้ไหมก็คือเสี่ยงมากแต่ว่าทุกวันนี้คนแบบต้องการแบบเลี่ยงการใช้ชีวิตในเมืองบ้างแล้วก็มาเจอบรรยากาศนี้คือถ้าเราอยากได้บรรยากาศเราต้องมานะคะแต่ว่าถ้ากลัวแบบหรือว่ามี meeting ครอบครัวอยากสั่งพิซซ่าโทรมาสั่งได้เลยนะคะสั่งกับพี่แตนได้เลยตามเบอร์โทรที่เห็นอยู่ที่หน้าร้าน
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่แตน จะแบบจะบอกว่าคือชอบบรรยากาศมากเราสามารถมานั่งชิล create งานมาอ่านหนังสือนะคะใครที่อยู่ติดโซนอำเภอราศีสไลยอำเภอศิลาลาดนะคะจังหวัดศรีสะเกษคือสามารถมาได้เลยพี่เขาแบบยินดีต้อนรับเรามากแล้วก็สามารถมานั่งเสพบรรยากาศบรรยากาศจะเป็นแบบ เป็นทุ่งนาเป็นอะไรที่คนเมืองเนี่ยค่ะบรรยากาศนะติดถนนนะแต่ว่า คือ ถ้าเราหลุดเข้ามาในร้านของพี่แตนนะคะ มันจะคนละบรรยากาศเลยนะ มันจะแบบร่มรื่นบ้านพี่เขาจะร่มรื่นหน้าร้านจะร่มรื่นบรรยากาศในร้านคือร่มรื่นมากคือเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่า บรรยากาศดีมากไม่ต้องเปิดพัดลมเลยนะคะตั้งแต่มิมานั่งคือไม่ได้เปิดพัดลมเลยจะมีลมไกลๆเข้ามาตลอดเพราะว่าโซนบรรยากาศในร้านของพี่คือมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ลมจะพัดมาเย็นๆเป็นระลอกระลอกเนาะ ค่ะ ตอนนี้พิซซ่าของมี่น่าจะได้แล้วเนาะ หน้าตาน่าทานมากเลยอยากบอกทุกคนว่าแบบมาเถอะมานะคะว้าวได้เอง ได้เองได้เอง ได้เองได้เองเลยนะคะ แนะนำเลย หอมมากคือหอมมากนะคะ บอกเลย กลิ่นสับปะรดเอยกลิ่นชีสเอยนะคะกุ้งทุกอย่างคือแบบ แล้วคิดดูสิว่าพี่ถ้าถาดหนึ่งเท่าไหร่นะคะ ถ้าถาดหนึ่ง105 บาทเลยนะคะแต่คุ้มมากแต่วันนี้แบบพี่ให้โปรโมชั่นพิเศษเลยสั่ง2ถาดนะคะได้199 บาทเองสามารถสั่งได้นะคะ โทรมาสั่งเลยดีกว่าตามเบอร์ที่เห็นอยู่ที่หน้าร้านนะคะ แล้วดูดิ เราจะมาดูตอนสดๆใหม่ๆชีสจะเยิ้มวู้ น่าทานมากค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะรีวิวร้านนัวเดอร่านะคะพิกัดอยู่ที่บ้านมะฟักนะคะห่างจากตัวอำเภอราศีสไลยประมาณ 8-10 กิโลเนาะเบอร์โทรขึ้นอยู่ตรงหน้าร้านที่มีถ่ายให้ดู ก็ถ้าใครสนใจแบบมี meeting อยากสั่งพิซซ่าจำนวนมากต้องโทรมาสั่งนะคะ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ทำเยอะทำแค่ออเดอร์ one by one ถ้าหมดในแต่ละวันก็คือหมดเลย มาที่หลังก็จะไม่ได้ทานนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตไปทานพิซซ่าก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย